สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้มีของใหม่มาอีกแล้ว ชุดนี้เลยเพื่อนๆมีกันหรือยังคะ เป็นชุด GBT 02นะ ออกมาแล้วเรียบร้อย นี่อันนี้เป็น GBT 02-1นะคะ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวชุดนี้กันเลยนะ โดยกล่องแรกนะ เป็น-1จะเป็นกล่องสีเขียวนะคะ จะมีด้วย3 clan ด้วยกัน มีนารุคามิ รอยัลพาลาดิน แล้วก็เกรทเนเจอร์นะคะ มีทั้งหมด3 clan เลย นี่ก็เพื่อนๆที่แบบชอบ3 clan นี้นะคะ ก็สามารถติดตามการรีวิวของแอร์ได้เลย งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าแบบ ในเมื่อมันมีหลายๆ clan แบบนี้เนาะ แล้วมันมีการ์ดค่อนข้างเยอะ แอร์จะแบ่งรีวิวเป็น ถ้าชุดนี้แอร์จะแบ่งเป็น2คลิปละกัน โดยคลิปแรกนะคะ แอร์จะรีวิวนารุคามิ และคลิปที่2นะคะ แอร์จะรีวิว Royal Paladin กับ Great Nature เลย งั้น สาวกนารุคามินะ ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ โดยคลิปนี้เราจะรีวิวนารุคามิทั้งหมด 23 ใบนะ มีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลย ค่ะ คลิปนี้เราก็จะมารีวิว GBT 02-1 นะคะ กล่องสีเขียวกล่องนี้เลย นี่ ก็กล่องนี้นะคะ จะประกอบด้วยทั้งหมด 3 clan ด้วยกัน ก็คือนารุคามิ 23 ใบ Royal Paladin 6 ใบ และ Great Nature 22 ใบนะคะ คือเป็นกล่องแบบนี้เลย แล้วก็พิเศษนะคะ นอกจากจะมีทั้ง3 clan นั้นแล้ว ในกล่องนี้ก็ยังมีการ์ดแถมด้วย โอ้เยอะเลย เป็นการ์ดแถมเกรด 4 นะคะ ทั้งหมด 4-5 ใบด้วยกัน โห เยอะเลย ตั้งแต่แบบ มุราคาโมะนะคะ งั้นแบบนี้แอดถือโอกาสรีวิวไปเลยดีกว่า นี่ก็คือเป็นมุราคาโมะตัวนี้นะคะ โอเค เพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้ว งั้นแอร์ไม่พูดความสามารถละกัน ก็เพื่อนๆก็แคปหน้าจออ่านกันไปเลยละกัน อย่างนี้ ใบที่2 ใบนี้นะคะ เป็น Shadow Paladin โอ้ กับ True Revenger Dark Ruler Revenant นะคะ กับ Shadow Paladin เกรด 4เลย เป็นสไตล์นะคะ ต่อมาใบที่3จะเป็น Royal Paladin มังกรเทวะ Religious Soul Saver นะคะ ใบที่4 Great Nature นะคะ ผู้สอบสวนพิเศษแห่งโรงเรียน Leopold Sescher นะคะ โอ้ และใบที่ 5 โอเมก้าลูปของเรานั่นเอง เดสตาเวเดอร์โอเมก้าลูปแกนดิออส ว้าว 5 clan ด้วยกันกับตัว stride เกรดสีที่แถมมาในกล่องนี้เลยนะคะ โอ้นอกจากจะได้ 3 clan ที่ว่ามาแล้วนะยังได้ 5 ใบนี้ด้วยนะ เป็น stride เอาไปใส่เล่นกันได้เลย และพิเศษอีกใบหนึ่งคือ จะมีสุ่มการ์ดฟอยล์แถมให้ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยก็จะ แต่ละแบบไม่เหมือนกัน โดยกล่องนี้เราได้ตัวนี้เลย มังกรบัญชาการพายุสีน้ำเงิน แอดไมเล่าเอส เมลสตอมนะคะ ของ clan Aqua Force นั่นเอง ว้าวนอกจากการ์ดแถมแล้วเนาะมาคลิปนี้เราจะมารีวิวให้เห็นกันจัดๆเลย ของ clan นารุคามินะคะ ทั้งหมด 23 ใบว่าแบบแต่ละใบมันมีอะไรเก่งๆกันบ้างนะคะ แล้วแบบเพื่อนๆจะเอาไปใส่ deck เล่นยังไงได้บ้างนะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ที่ใบแรกนี่ Dragonic Vanquisher นะของนารุคามินั่นเอง ใบนี้เป็นฟอยล์แวบๆๆๆด้วยนะคะ มีความสามารถ auto เมื่อเป็น vanguard GB1 เมื่อ rear guard คู่แข่งตก drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณ unit นี้ได้รับพลังบวก 3,000 และ critical บวก 1 จนจบ turn โอ้ แค่มีคู่แข่งตก drop zone จากการ์ดเราก็ได้พลังบวกแถม critical บวกด้วยนะคะ สุดยอดเลย และความสามารถที่ 2 เมื่อเป็น vanguard ใน turn ของคุณ เมื่อ G Unit ทำการ stride สามารถ counter blast 1แล้วก็เลือก retire rear guard ในแถวหน้าของคุณเฮ้ยแถวหน้าของคู่แข่ง1ใบ และบายการ์ดนั้นในสภาพหงายหน้านะคะ ก็คือล็อกคล้ายๆล็อกนะ แต่ว่าเป็นแค่เป็นการบายในสภาพหงายหน้าก็คือคู่แข่งไม่สามารถทำงาน ตรงนั้นได้นะคะ ใช้การ์ดใบนั้นได้นะคะ ใบต่อมา อันนี้เป็นเกรดสีของนารุคามิบ้างนะคะ อัศวินมังกร อสุนิบาตซอลาส โอเค มีความสามารถ auto นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือก retire rear guard ของตัวเอง1ใบ จากนั้นคุณบายการ์ดจาก drop zone ของคู่แข่ง ไม่เกิน2ใบในสภาพหงายหน้า ต่อมา มังกรราชันพิชิตสวรรค์ Conquest Dragon นะคะ นี่อันนี้มีความสามารถ Active นะ เลือกหงายหน้า ตัวเดียวกันตัวมันเองเนี่ยแหละใน G Zone นะคะ1ใบ ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าในช่อง G Zone ของคุณมีมากกว่าหรือเท่ากับ2ใบ เลือก retire rear guard ในแถวหน้าของคู่แข่ง1ใบ และ unit แถวหน้าทั้งหมดของเราได้รับพลังบวก 5,000 ตามจำนวน rear guard ที่ว่างอยู่ในแถวหน้าของคู่แข่งจนจบ turn ก็ง่ายๆเลยก็คือเลือกหงายหน้าตัวเองใน G Zone 1ใบนะคะ แล้วก็ทำลาย rear guard แถวหน้า1ใบ จากนั้นก็ถ้าเกิดเขาว่างแค่1จากที่เราทำลาย ตัวแถวหน้าเราก็บวก 5,000 ถ้าเขาว่าง2ที่เลย แถวหน้าของเราจะบวกใบละ 10,000 เลยนะคะ โอ้เยอะมากเลยกับตัวนี้ ต่อมาอันนี้เป็นเกรด3กันบ้างนะคะ ดากอนิกไคเซอร์คิมสัน นี่ อันนี้เป็น Legion ด้วยนะ Legion คู่กับดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนนะคะ มีความสามารถ Active 1 ครั้งใน1 turn Limit Break 4เลือกความสามารถ Act ของ Legion ของคุณ1ใบ แล้วก็จนจบ turn นะคะ ความสามารถนั้นสูญเสียค่า cost จนถึงช่วงเวลาที่สั่งใช้งานถัดไป โอ้ หมายความว่าเราสามารถใช้ความสามารถของตัวที่เป็น Legion ได้ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่า cost เลยนะคะเนี่ย โอ้ และอีกความสามารถหนึ่งนะคะ Active เหมือนกัน เมื่อเป็น vanguard เนาะ soul blast 1ใบ ถ้าคุณมี unit ใบอื่นในแถวหน้า ตรงกลางของคุณ unit นี้ได้รับพลังบวก 2,000 จนจบ turn ต่อมานะคะแจ็คกี้ช็อตดากูนอันนี้ Active นะคะ GB1 สามารถ Counter Blast 1เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือก retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง1ใบ นี่ง่ายๆเลย ตีฮิตก็ retire ไปเลยต่อมาเสียงคำรามเทพพิโรธลูโดล่าเป็น auto นะคะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถ counter blast 1นะคะ คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเอง ตาม unit ชื่อตัวนี้บนช่อง rear guard ของคุณก็เป็น vanguard เนาะ ถ้าเกิดมีตัวเดียวกันชื่อมันเนี่ย ในช่อง rear guard นะ ก็สามารถทำให้คู่แข่งเลือกทำลาย rear guard ของเขาได้ตามจำนวนใบนี้เลยต่อมา Heat Blade Dragoon ก็เป็น rear guard นะ GB1 เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ได้รับพลังบวก 3,000 จนจบการต่อสู้พลังเยอะเลย ต่อมา มังกรปีศาจผู้บ้าคลั่งซาทูล่า เมื่อเป็น rear guard นะ unit นี้ไม่สามารถโจมตี rear guard ได้ แล้วก็ใน turn ของคุณ unit นี้ได้รับพลังบวก 3,000 และได้รับความสามารถ auto เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ สามารถ counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ และเลือก bind การ์ดในช่อง drop zone ของคู่แข่ง1ใบในสภาพหงายหน้าด้วย ต่อมา Voltage Horn Dragon นะคะ เมื่อเป็น rear guard GB1 เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าถูก boost นะคะ สามารถจ่ายค่า cost ก็คือ counter blast 1คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเอง1ใบ และ bind การ์ดนั้นในสภาพหงายหน้า โอ้ retire แล้วก็เอาไป bind เลยนะคะ ต่อมา Eraser ดาบคู่โคเอนเซต เมื่อเป็น rear guard นะคะ1ครั้งใน1 turn เมื่อ rear guard คู่แข่งตก drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณ ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Eraser ในชื่อการ์ด สามารถใช้ความสามารถ fighter ทุกคน retire rear guard ของตัวเอง1ใบ โอ้ retire ทุกคนเลยนะคะ รอบสนามเลย ต่อมา Eraser อมตะชูบ เมื่อเป็น rear guard นะคะ unit นี้ไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดคุณ แล้วก็ auto ต้อง soul blast การ์ดที่ชื่อว่า Eraser ด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost นะคะ ก็คือ soul blast เมื่อกี้ และ unit นี้ได้รับพลังบวก 1,000 ตามจำนวน rear guard ที่ว่างอยู่ ของ fighter ทุกคนจนจบการต่อสู้ โอ้ พลังจะเยอะมากเลยเนาะ เอา rear guard ช่องที่ว่างอยู่นะของทุกคนเลยมาบวกกัน ต่อมาไวเวิร์นสไตล์บาร์กนะคะ นี่ก็เกรด2พลัง 10,000 ปกติเลย มาที่เกรด1กันบ้าง auto นะคะ เมื่อเป็น rear guard GB1 เมื่อ unit นี้โจมตี ได้รับพลังบวก 4,000 จนจบการต่อสู้ โอ้โห ง่ายๆเลยก็คือโจมตี 11,000 เมื่อมี GB1 เนาะ แล้วก็เมื่อเป็น rear guard นะคะ unit นี้ไม่สามารถโจมตี rear guard ได้ ก็ตีได้แค่ vanguard อย่างเดียว ต่อมา เป็น Perfect Guard บ้างนะคะ Dragon Dancer Anastasia นะคะ ก็คือเป็น Perfect Guard เนาะก็คือถ้าเกิดใช้ตัวเนี้ยแล้วก็เป็นการยกเลิกการโจมตี ของเขาเลยนะ แต่ต้องทิ้งการ์ด1ใบ ถ้าเกิดมีการ์ดเนี่ย ใน drop อยู่นะคะ ก็สามารถหงายการ์ดบน damage zone ได้1ใบเลย ต่อมา Eraser ผู้เข้าจู่โจม ไซเคนะคะ ตัวนี้เป็น auto rear guard ในช่วง main phase ของคุณ เมื่อ rear guard ในแถวหน้าของคู่แข่งตก drop zone ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Eraser ในชื่อการ์ด สามารถ soul blast 1นะคะ แล้วก็เลือกหงายการ์ดบน damage zone ได้1ใบ ต่อมา Thunder South Dragon นี่ก็เกณฑ์1พลัง 8,000 ไปเลยง่ายๆ ต่อมา Mighty Bone Dragoon เลือกแสดงเกรด3บนมือของคุณ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากมือ สามารถจ่าย cost นะคะ ค้นหาเกรด3ที่มีคำว่า Vanquisher ในชื่อการ์ดของคุณ1ใบ แสดงและนำขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ดนั้น แล้วก็เลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ นี่ก็เป็นตัวทิ้ง stride นั่นเอง แล้วก็ถ้าอยู่บนมือนะ ก็สามารถ ทิ้งใบเนี้ยเพื่อ stride อ่ะเกรดจะบวก2คือทิ้งใบนี้ใบเดียวก็ stride ได้เลย ต่อมา Harbinger ดาโกคิดนะคะ เป็นผู้เริ่มต้นเนาะเมื่อมีคน ride ทับมันก็จะ call ลงช่อง rear guard นะคะ แล้วก็มีความสามารถ auto GB1 เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ช่อง bind zone จากความสามารถของการ์ดคุณ unit นี้ได้รับพลังบวก 3,000 โอ้ ตัว boost ที่เก่งเลยนะคะ จะเอาไปตีก็ได้เนาะพลังบวก 3,000 ต่อกัน1ใบนั่นเลย ต่อมา จินแห่งความระแวงนะคะ เป็น draw trigger นั่นเอง ต่อมาเป็น stand trigger เป็น rear guard นะคะ แล้วก็ GB1 นำ unit นี้ไปไว้บนใบบนสุดของกองการ์ด เมื่อ rear guard คู่แข่งตก drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณ สามารถจ่ายค่า cost นะคะ แล้วก็ถ้าจ่ายแล้วก็สลับกองการ์ด จากนั้นจั่วการ์ด1ใบ และเลือกหงายการ์ดบน damage zone ของคุณนะคะ ต่อมาเป็น Critical Trigger นะคะ Eraser แห่งการแตกตัวประจุคาปูนิส เมื่อ unit นี้ตก drop zone จากช่อง rear guard จากความสามารถของการ์ดคุณ เปิดดูการ์ด3ใบบนสุดของกองการ์ด ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Eraser ในชื่อ ไม่เกิน1ใบจากที่เปิดดูทั้งหมดนะคะ แสดงแล้วก็นำขึ้นมือ จากนั้นนำการ์ดนี้กลับเข้ากอง แล้วก็สลับกองการ์ดได้เลย ตัวสังเวยแตกประจุได้นะ ต่อมา Plasma Dance Dragon นะคะ ก็เป็น Critical Trigger เลย แล้วก็ใบสุดท้าย Heal Trigger นะคะ เทพแห่งความรักคามา ก็จบไปแล้วเนาะ กับการรีวิวนารุคามิจาก GBT 02 นะคะ กันบ้างคะกับการรีวิวนารุคามิจาก GBT 02 และพร้อมด้วยการ์ดแถมที่เป็นเกรด 4 อีก 5 ใบด้วยกันนะคะ เพื่อนๆถูกใจกันเลยใช่ไหม และสำหรับใครที่อยากได้ไปครอบครองนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่เพจ Vanguard Card Shop ของเรานะคะ ก็คือพิมพ์ vanguard เว้นวรรคการ์ดเว้นวรรคช็อปนะคะ ที่ Facebook แล้วก็เข้าไปกดไลค์ที่เพจเราได้เลย หรือมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่สั่งซื้อได้ก็คือเทพช็อปนะคะ vgcardshop.thepshop.com ในนั้นก็จะมีแคตตาล็อกเลย ก็คือเพื่อนๆจะเห็นหมดเลยว่า ในร้านมีแบบสินค้าอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ ก็สามารถเข้าไปเลือกสั่งซื้อได้ทางนั้นเลย ซึ่งทางเรานะก็ขายหลายแบบเลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้เลย เพื่อนๆที่อยากได้เฉพาะ clan ก็สามารถสั่งซื้อแยกเฉพาะ clan บาง clan ก็ได้นะลูกค้านี้อย่างเดียว Royal Paladin อย่างเดียวหรืออะไรอย่างเดียวก็มีซื้อมีขายได้หมดนะคะ หรือจะซื้อเป็นกล่องก็ได้ก็เลือกเอาได้ตามใจชอบเลย โอเค และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อแบบติดตามการรีวิวของแอร์ในชุดต่อๆไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอร์ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้าเนาะ กับการรีวิว Royal Paladin และ Great Nature นั่นเอง จากชุด GBT 02 นะคะ สำหรับวันนี้แอร์ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบาย